สวัสดีทุกคน ตอนนี้พี่ดิว ไปกินไปเที่ยวมาเก้าวัน เข้าบ้านจะโดนด่าไหม <laughs> คือไปแบบว่าไปสุดมากนะครับ เข้าบ้านจะโดนด่าไหมเนี่ย ทุกคนมาดูกันว่าจะโดนด่าไหม ให้ทายว่าจะโดนด่าหรือไม่โดนด่า อัปเดตวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย My God วันที่เก้าเหรอเก้าตุลา วันนี้วันที่เก้าเหรอทุกคน เก้าตุลา มาดูกัน